สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนอ่า ตอนประมาณ สิบโมงนะครับ ผมได้เห็น YouTube อ่า Facebook นะครับ แจ้งเตือนผมว่า มีท่านหนึ่งนะครับโพสต์ในกลุ่ม อ้อยคั้นน้ำนะครับ โพสต์ในกลุ่มอ้อยคั้นน้ำกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็สอบถามมาว่า คือคือเขาโพสต์รูปประมาณห้าสี่ห้ารูปนะครับสี่ห้ารูปแล้วเขาถามว่า อ้อยที่เขาปลูกเนี่ย ใช่พันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบหรือเปล่า เพราะว่า เขาไม่มั่นใจนะ เพราะเขาปลูกมาเนี่ยอายุมันประมาณ ดูจากรูปนะมันน่าจะไม่เกิน หกเดือนถึงเจ็ดเดือนนะครับ ไม่เกินนะครับ คราวนี้แต่ลำอ้อยของเขาอ่ะมันออกลำแดงๆ นะครับ มันจะออกลำแดงๆ ออกดำแดงๆโทนน้ำตาลนะครับ คราวนี้เขาถามมาว่า อ้อยของผมนะครับ ใช่พันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบหรือเปล่านะครับเขาเขาไม่แน่ใจนะครับเขาไม่แน่ใจ เขาก็ได้โพสต์ถามลงมาในกลุ่มนะครับ ซึ่งก็มีหลายท่านเลยนะครับ รวมๆแล้วนะ ร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับ ที่เขาไปตอบนะทั้งเป็นคอมเมนต์ ตอบด้วยแล้วก็คอมเมนต์ตอบกลับขอบคุณด้วยนะรวมแล้วมันร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับ คราวนี้ ผมก็ได้เข้าไปตอบนะครับ ซึ่ง ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ดูจากภายนอกนี่บางทีมัน มันมันคล้ายๆนะ เดี๋ยวตอบคำถามนี้ก่อนดีกว่า ตอบคำถามว่า อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบมีลำสีแดงได้ไหมมีลำสีน้ำตาลได้ไหมถามว่าได้นะครับ ได้นะครับ อยู่ที่ดินเพราะว่าอ้อยของผมก็แดงเหมือนกันนะครับ ในในที่แปลงที่ผมปลูกนะครับ พื้นที่ที่ผมปลูกนะครับภาคอีสานนะครับภาคอีสานจะเจออ้อยลำสีแดงเยอะมากนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ บางพื้นที่ก็จะเป็นลำสีเหลืองลำสีเขียวเนี่ยแต่ที่ภาคอีสานจะพบมากเพราะว่า น่าจะเป็นที่ดินเป็นที่ดินนะครับ ดินทางภาคอีสานนะครับ คราวนี้ กลับมาที่คำถามนะครับ ก็คือว่าเขาถามว่า เขาจะอยากเขาอยากขยายพันธุ์แต่เขาไม่แน่ใจว่าท่อนพันธุ์ที่เขาได้รับมาเนี่ยมันมันใช่สุพรรณบุรีห้าสิบไหมเพราะลำอ้อยของเขามันแดงนะครับ คราวนี้ก็เลย มีหลายๆคนเข้าไปตอบนะว่า อ่าไม่ใช่สุพรรณบุรีห้าสิบสุพรรณบุรีห้าสิบมันจะลำเหลืองบางคนก็บอกว่าใช่นะครับ คราวนี้ ผมมี ผมมีอ่า ผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาว่า บางคนก็บอกว่า ตามันจะเป็นอย่างนั้น สีมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้อันนี้นั่นนะครับ แต่ ผมมีวิธีที่จะ ช่วยสังเกตนะครับ ช่วยสังเกตว่า อ้อย ที่ทุกคนสงสัยเนี่ยนะครับ มันเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบจริงไหมนะครับ บางครั้งอย่างเช่นสวนผมเนี่ยอันนี้ลำเหลืองถูกไหม ลำแปลงที่ผมไปรับมาแปลงพี่หน่อยนะครับเสรภูมิลำสีเหลืองถูกไหมแต่ที่ผมปลูกที่แปลงผมเป็นสีแดงนะครับซึ่งท่อนพันธุ์ผมก็เอามาจากสวนเนี่ยสวน เนี่ยสวนพี่หน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับแปลงเดียวกันเลยเนี่ยต้นกอใกล้ๆกันกับลำนี้เลยเนี่ยนะ เพราะว่าลำที่ผมเอามาปลูกเป็นท่อนพันธุ์เนี่ยผมเอามาจากแปลงเนี่ยที่แกตัดให้ผมเนี่ยที่ผมกำอยู่ในมือเนี่ยฮะ เป็นกอเดียวกันด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นมันยังเป็นท่อนพันธุ์อยู่อ้อยมันประมาณหกเดือนแต่ตอนเนี้ย มันคันได้แล้วเพราะอ้อยมันสิบเดือนกว่านะเพราะนั้น อ้อยที่ผมปลูกก็คือ อ้อย กอเดียวกันกับลำนี้ ซึ่งลำนี้มันประมาณสิบเดือนกว่านะครับ เห็นไหมว่ามันจะเหลืองนะครับเห็นไหม นี่ว่ามันจะเหลือง ซึ่ง มันก็ตอบคำถามได้ว่า มันขึ้นอยู่กับพื้นที่นะขึ้นอยู่กับการดูแลการให้ปุ๋ยการให้น้ำอะไรต่างๆนะแต่สำคัญที่สุดคือดินนะครับดินดินในพื้นที่นะที่จะทำให้ลำของมันออกเป็นสีอะไรนะครับ เห็นไหมเอาท่อนพันธุ์มากอเดียวกัน อันนี้แปลงพี่หน่อยสีเหลืองผมว่ามันจะกอเดียวกันเนี่ยแหละเอามันจะกอต้นแม่เดียวกันกับกับลำเนี้ยนะครับเอามาปลูกเป็นมันเป็นออกแดงๆนะครับซึ่งผมได้ถ่ายคลิปให้ดูแล้วคลิปที่เป็นหนอนกอเจาะต้นอ้อยผมนะลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ เพราะนั้น สรุปได้ว่าเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบจริงนะครับ นะแต่ว่า ผมจะมายืนยันนะอยากจะให้จะมาแชร์นะครับจะมาแชร์ว่า มีอะไรอีกไหมที่มันช่วยตัดสินที่มันช่วยบ่งชี้ว่ามันเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบจริงนะครับ นอกจากนอกจากตานอกจากลำข้ออะไรแล้วเนี่ยนะครับบางครั้งบางคนถ้าไม่มีความรู้นะ ต่อให้คนมีความรู้อะถ้ามองผิวเผินเนี่ยมันดูบางทีมันดูไม่ออกนะครับว่ามันเป็นเป็นขอนแก่นหรือเปล่าเป็นสีสำโรงหรือเปล่านะอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้น มีวิธีหนึ่งนะครับง่ายๆครับ อ่ะเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ก่อนนี่ฮะ นี่ครับเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยช่วยตรวจสอบว่าเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยตรวจสอบว่า ให้เรามั่นใจมากขึ้นว่า มันเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบจริงไหมนะครับ อ่ามันจะช่วยตอบคำถามนะครับเพราะนั้น วิธีการนะครับ เห็นอะไรไหมครับทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรใจกลางลำอ้อยไหมครับ มันเฉียงใช่ไหมมันเฉียงได้เดี๋ยวตัดตรงๆให้ เอาแบบตรงๆแต่จะใช้แรงนิดนึง อ่า ครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ กล้องผมโฟกัสไหมอ่าประมาณนี้แล้วกัน เห็นรูอะไรไหมฮะ ผมพูดสั้นๆนะครับ ถ้าไม่ใช่อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบ นะครับถ้าไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่จะไม่มีรูตรงกลาง นะครับ บอกเลยนะครับถ้าไม่ใช่จะไม่มีรูตรงกลาง เน้นอีกครั้งนะครับถ้าไม่ใช่อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบจะไม่มีรูตรงกลางแบบนี้ นะครับ รูก็คือรูนะ รูก็คือรูไม่ใช่โพรงนะครับ รูก็คือรู ถ้าโพรงเนี่ยโพรงหมายถึงว่าอาการอ้อยขาดน้ำคือด้านในเป็นโพรง นะครับแต่นี่คือรูนะ รู แกนกลางของอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าไม่ใช่อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบจะไม่มีรูตรงกลางเพราะนั้น อ้อยลำนี้คือสุพรรณบุรีห้าสิบแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเพราะนั้น ทุกคนนะครับ นำเสนอวิธีการดูนะครับว่า อย่าให้เขามาหลอกเราได้นะอย่าให้บางบางท่านในกลุ่มเฟซโพสต์ขายสุพรรณบุรีห้าสิบแต่ยัดไส้ อ้อยชนิดอื่นเข้ามานะครับบางคนดูไม่ออกจริงๆ นะครับ บางคนดูไม่ออกจริงๆนะผมก็มีสิทธิ์พลาดได้นะเพราะนั้น ทุกคนดูนะฮะ อย่าให้เขาหลอกเราได้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเสียเวลานะครับมันเสียเวลาปลูกกว่าจะโตใช่ไหมครับนะปลูกกว่าจะโตกว่าจะได้นะ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ ถ้ามีอะไรอีกผมจะนำเสนออีกนะครับ เมื่อวานนี้นะ มีคนไปตอบคอมเมนต์ตอนนี้น่าจะสองร้อยกว่าคอมเมนต์แล้วนะครับเถียงกันไปเถียงกันมานะหรือผู้รู้นะครับหรือผู้รู้ถ้าได้ดูคลิปผมก็ช่วยยืนยันหรือ แย้งมาแย้งมานะครับถ้ามันไม่ใช่นะครับก็ให้ให้แย้งมาแล้วก็บอกเหตุผลอธิบายเหตุผลมานะครับหรือโทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ ผมนำเสนอเพื่อให้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะอย่าให้ ใครมาหลอกขายท่อนพันธุ์เรานะบอกว่าสุพรรณบุรีห้าสิบแต่จริงๆไม่ใช่ ยัดไส้อ้อยขอนแก่นมา อย่าให้เขาหลอกเราได้นะครับ เพราะนั้น ผมได้ตอบ ข้อสงสัยกับ Facebook ในวันนี้ละนะครับผมตอบไปว่ามันต้องมีรูนะครับของแท้ต้องมีรูถ้าไม่มีรูไม่ใช่ นะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับ